โล เห็นน้องตดไหมใครเห็นน้องตดยกมือขึ้นหน่อย น้องตดอยู่ไหนวะน้องตดเนี่ย <laughs> โอเคโอเคแต่งตัวแต่งตัว บนเวทีกำลังม่วนกันเลยทีเดียวเชียว จวดจัดฟาดบึ้ม ปาดนั่ง13บ่นั่น เอาโมเมนต์ตัวนี้โอ้ส้นสายสดิง ส้นสายสดิงส้นสายสดิงมาได้อะ กำลังแต่งหน้าแต่งตากันอยู่จ้ามีมาไล่น้ำเพลินบ่เนาะนางเอกซอยกว่านี้เนาะ โอ้ยว่าสันว่า ผู้ใดหมานผู้ใดบ่หมานเอาว่ากันไป น้องเพลงน้องอาอายน้องไพลินพี่สายชน น้องสร้อย เอา เตรียมการจวดเฮาอีกจังหน่อยโอ้เห็นนี่ตดมาอยู่นี่ เออนี่ตดมาไล่นะเนี่ยมาตดได้ตดโอ้ยขี้ตมหลายลูกเอ้ย คอยยางคอยยาง พี่วัชราเพิ่นเอามาไล่มาให้200คะแนน หาหมองเขาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยขี้ตมหลายหลายพุ่นน่ะ พี่วัชราพี่วัชรา มาลูกมา น้ำหาอยู่แต่เห็น โอเคลูกอ่ะ พี่วัชราเนาะซื้อเพิ่นเนาะ วอแม่นอากาศ แล้วก็ยังก็ นอนเน้นเขาได้ไหม โซกระเชอแม่นบ่วัชราพี่วัชราเนาะโอเคค่ะให้น้องเนย200คะแนนค่ะหน้าสดๆไปเลย โอเคค่ะไปแต่งตัวลูก จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะขอบคุณครับจัดให้แล้วจัดให้แล้วไปเบิ่งเวทีคอนบัตเนี่ย โอเค พี่พรกำลังร้องเพลงอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ ไป
ได้สบายแต่น้องบ่มีเส้นมีสังมีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนาหาได้แค่แต่ของมาซื้อมีแต่ทุยหน้าที่เป็นปัจจุบันลูกพ่อแม่เขาก็บ่สนใจบ่มีไผหัวจักว่าฉันมีแค่ท่านให้เว้าใจเมาเจ้าให้บ่อะไรสักหน่อยมันไปตามสกุลอย่าบุญใจเลยที่จะเห็นว่าเป็นชนะอายและอย่าบังเอิญ วันหนึ่งถ้าหากไม่มีเงินค่อยจะส่งมาเชื่อเสียปัญหาให้กินและทำความทุกข์มันคงตุลาเราจะเอาเป็น หรือไม่ให้น้องก็มาฉันว่าฉันมันนี่โตคอยบักหลวงพูดเกี่ยวกับบักหลวงนี้ก็ได้เป็นคนไทยคือกันดังเดียวกับเจ้าเอาทั้งหูอยู่บ้านก็ใส่ฉันก็ได้ฮับหูได้จำไปสูงได้มัดมุงเอาแทนน้ำหน้าวาสนาของฉันมันก็ไม่มีมันก็ เพียงนี้ โอ้ยนั่นชายทองน้องบอยไม่มามองจังเกิดแต่ป่าหนูมันสาวตรงหน้าตาจังจะใสเนื้อนุ่นแน่นผิวพองนั้นใหญ่ไปที่มาบ่มาบ่เทินแม่พี่มองพี่ที่พ่อตะเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาถลนไม่รักอย่ามองมึกให้ตาชอบคุณสับปะรดเสียจริงผู้หญิงเขาไม่ใช่ง่ายแต่ชายไม่จ้องแต่ฉันต้องเอาดูตาเป็นมันถ้าหากไม่รักฉันจะมามองทำไมมองไปทางอื่นสิพี่ทางนี้พี่อายพี่อายพูดไปไปพี่จะไม่มอง ต้องจังหวะหมาที่แอวดวงตาเสียมาเลียบ้างตาสอดสอดที่มาเยอะแยะมองประชันยังบ่มีแฟนบ่มีเจ้าแห่เสียใจไม่กล้าหาจังได้ไปเฮาได้กูหนูที่มองแอวใจน้องทุกดวงเป็นพวงกับใจทั้งพี่สุดที่มองเอามองเอาเป็นฟองเกี่ยวแขนกับเขาไม่รักกับเรามองมาทำไม หัวใจน้องมีแต่เลื่อนจะน้องจะมองมาทำไม ใจร้ายตัวไหนจะบอกว่าจะมีใจทุกวันใครกันดูรักที่น้องถ้ามองพวกใจจึงว่ามองเดินไปกับที่มองตาแปลกใจที่ไหนน้องอยู่กันเลย ตรงแก้วเอาไปทุกแก้วเดี๋ยวนี้แล้วแล้วใช้ทุกแก้วก็ไม่ได้มองตำไม่ใจก็สนที่ให้คนจากคนมาได้เขาที่มาจิตตกก็แบบอยู่เรื่องเรื่องแต่มาแล้วไปใจง่ายใจได้ใช้ก็รักเองไม่มองหัวใจ หัวใจมันที่ หาที่นั่นใจอารมณ์จบท้ายสายตาลมองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องโดนตี มองคนนี้ดีเป็นมองทำไมมองคนนี้ดีเป็นมองคนไปไปที่ไปใจทางหัวคนเก่าเบอร์สินแม่ทำกินเกือบอยู่ไปก่อนว่าตัวอะไรที่สำคัญบ่ไม่ให้ได้แท้แล้วพ่อสักบ่สำคัญในตรงที่แข็งในใจใด พอว่าไงไปเป็นทางมองตามบ่เกิดสำคัญที่มาเยยสำคัญ ที่มาเยย
จวดจวด อ้าว แต่งตัวเรียบร้อยบัดนี่ ถ้าสองพระเอกกำลังแต่งตัวอยู่นี่ พระเอกเบล พระเอกดีโด เป็นจังได๋ ไปตะหมานบ่เฮามื้อนี้ เออ น้ำหยังคือเปียกแขนเสื้อแต่บัด กำลังแต่งหน้าแต่งตา พระเอกใหญ่เขาดิ
โอเค
ใช่ละพระเอกใหญ่อะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
พร้อมแล้ว
ว่าเป็นนักการเมืองเหรอ
ครับ ไม่รู้ ไม่รู้
คิ้วไหม ป๊าด คิ้วไหม มาโพดได้ไหม
เออ คิ้วง่วงภู
โอ้ คิ้วหยังเกาะ
คิ้วอีปิง
คิ้วอีปิง
ครับ
อันแรกไหมเจ้าว่าหยังเกาะว่างั้น
คิ้วง่วงภู
โอ้ อีหยังง่วงภู คิ้วหยัง คิ้วหยังเกาะ
แมงภู
ม่วงภู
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 มันคืออีหยังม่วงภู มาอธิบายพี่น้องฟังกันนะ
ม่วงภูก็เป็นแมงอัน เป็นม่วง
อ้าว เป็นแมงหรือเป็นม่วงอีหยังบัดนี้ เว้าไปแล้วบัดนี้
เป็นแมงครับ
แมงหยัง
แมงม่วงภู
มันเป็นแนวไหนแมงม่วงภู มันเป็นตัวจังไหน เว้าสู่ฟัง
ต้องไปเซิร์ชในกูเกิลเด้อครับ เพราะว่า
มี มันมีขึ้นในกูเกิลอยู่แต่แมงม่วงภู
มี มี
มันเป็นตัวแนวไหนเอา
เป็นตัวคือจังอีปิงเนี่ยครับ อีปิงอิ่มเลียดจังซี่
บ่แม่นดอก แมงม่วงภูบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
โอ้ย บ้านข่อยมีอยู่
แมงม่วงภูแนวไหนเนาะ แมงม่วงภูนี่เนาะ พี่น้องครับ แมงม่วงภูผู้ใดฮู้ครับ คอมเมนต์มาให้แหน่ครับ
คอมเมนต์กันในนี้นะครับ
แมงม่วงภู บอกว่าแมงม่วงภูคืออีหยังครับพี่น้อง ยังงงอยู่แมงม่วงภู มันมีอยู่ติ
มี มี มี
เอาบ่
แม่น
เอาพี่น้องครับ คอมเมนต์มาเล่นครับ คอมเมนต์มาได้ครับ แมงม่วงภูคืออีหยัง แมงม่วงภู
แมงม่วงภู
โอ้ย
มันจะเป็นคือเจ้าตัวอีปิงอิ่มเลียดนี่
แม่นบ่
ตัวปุ่มๆใหญ่ๆจังซี่ล่ะครับ
แม่นบ่ ข่อยเห็นแต่แมงลิ้นหมาเท่านั้นแหละ คันเขาว่าคือปิง
ว่ามันอีกแมงนึง
โอ้ เห็นแต่แมงลิ้นหมาแล้วคือปิงอะ
โอ้ยเด้อ
แมงม่วงภูว่าซั่นว่า เว้าไปแล้วเด้บัดนี้ ตำป่าตำเมืองไปแล้ว เอา คันมีอีหลีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าผู้ใดมีแน่ ผู้ใดบ้านใดมีแน่ บ้านใดบ่มีแน่
แม่น
ให้พี่น้องคอมเมนต์มา
แม่น
โอเค เอาครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ครับพี่น้อง แมงม่วงภูนะพี่น้องเด้อ แมง โอ้ย เอา มันหมาน มันหมาน สองไอเนี่ย
ครับผม
มันหมาน มันหมาน จวดจ้าด จวดจ้าด พี่ครับ บ่หมานนำหมู่ดอก ว่าไปซื้ออะไรให้เขามันหมาน เจ้าของบ่หมานดอก ซ่างมัน